ได้มากราบขอพรท่านนะครับตั้งใจ เดินทางมาในสถานกองบุญบารมีนะครับไหว้พระบูชาพระกันให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ มาขอพรนะครับแห่งโชคลาภบารมี เทพแห่งบารมีมงคลนะครับเมื่อเราขอพรเทวดาเสร็จแล้วนะครับขอโชคขอลาภขอเลขมงคลแล้วก็ ด้านบนหลวงพ่อใจดีด้านบนโบสถ์นะครับก็ขึ้นไปกราบขอพรท่านได้เช่นเดียวกัน นะครับเสร็จแล้วก็จุดสุดท้ายคือลานพญานาคนะครับ ถ้ามีรถส่วนตัวสามารถขับข้ามฝั่งได้เลยนะครับถ้าไม่สะดวกก็ใช้บริการรถวัดดีๆพาไปนะครับ ลานพญานาคจะอยู่ฝั่งลานจอดรถนะครับฝั่งตรงข้ามถนนใหญ่นะครับจะเป็นที่ของวัดฝั่งด้านนู้นนะครับท่านก็สามารถที่จะขึ้นไปเข้าไปกราบขอพรท่านได้เข้าไปข้างใน จะเป็นเต็นท์สีขาวอันนั้นคือลาน
ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่วัดดอนใหญ่นะคะ วัดดอนใหญ่จังหวัดปทุมธาน
พระไตรบูชาตามกำลังศรัทธาก็มาถวายหลวงพ่อใจดีมั่งมีสีสุข
ี หลวงพ่อ หลวงปู่ทวด
ส่วนใครจะไปอุทยานธรรมพญานาคก็ไปซื้อพระตาม
ไปไหว้พระข้างบนก่อน
มาออกทางออกนี่ลูก อันนู้นเป็นทางเข้า เราต้องออกทางใหม่ที่เข้าทางออกทาง เราจะไม่ย้อนทางเก่า ไม่เอาของเก่า รับแต่ของใหม่
เป็นโบสถ์ที่สวยมาก
ใครที่มาใหม่ก็บูชาพระไตรได้ตามกำลังศรัทธา ศรัทธาเท่าไหร่ทำบุญใส่ตู้แล้วก็ยกพระไตรเข้ามา จะปิดทองก็มาบูชาทองตรงนี้ แล้วก็ปิดรอบโบสถ์
มาไปด้วย
ไม่ได้กำหนดว่าจะต้อง20 30 40 50อะไร โยมจะทำสักบาทเดียวก็ยังได้
นะครับมีโอกาสก็ทำบุญกันอยู่เป็นไทยก็เรียนเชิญนะครับ
ขอเพียงอย่างเดียวอย่าทำต่ำกว่า1 บาท
ครับตามพระเสด็จพ่อพระสิบบาทนะครับก็มีทองดีมีทอง ถ้าในถุงตู้มีทองดีนะครับสีแดงก็ดี
บูชาพระไตร ได้ตามกำลังศรัทธาใช้แต่ดอกไม้ธูปเทียนทอง ส่วนใครจะมาอยู่ที่ลานธรรมพญานาคก็ไปขึ้นรถราง ที่เขากำลังจอดนั่นแหละ มานั่งรอที่เต็นท์ก่อนถ้ามันเต็มทางรถก็นั่งรอตามเต็นท์มา
ขอศรัทธาบารมีนะครับที่เดินทางมาแล้วนะครับมีโอกาสไหว้พระไหว้ขอพรกันนะครับ
ไปค่ะรถวัดพญานาค
เราได้เคยทำบุญร่วมกันนะครับ
ไปดูพญานาค
ในกองบุญบารมี
รถรางบริการ อันนี้ถามแล้วตะกี้บอกไม่ต้องซื้อตั๋วนะคะ คือมีกล่องให้ทำบุญหยอดตามศรัทธา ไปวังพญานาคกัน ดีจังเลยมีรถราง
ตัวพี่เองใช้ปุ๋ยเด็กครับผม ข้าวผัดผสมผมมันข้าวจากป่าให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นน้ำพอหยิบกระบวนเกิดมาก็ได้เป็นคนละเมืองดี
นั่งข้างหลัง นั่งข้างหลังพอดี เหมือนรถแห่
ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นยอมใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่ พอดีพอดี
นี่เรามาลอด วังพญานาคกันนะคะ นี่ด้วยนะคะ พญานาค สวยมาก งานศิลปะที่สวยมาก เหมือนยังสร้างไม่เสร็จค่ะคุณซิง ไปต่อ นั่น ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็มีนกแอบเข้ามาทำรัง ธรรมดาคนก็เยอะนะ วันศุกร์นะคะวันนี้ หยุดลง หา โอ้ยรัชดา ยันตึกพ่อดาว เอาออกตรงไหนอ่ะ เออผมนี่ก็ได้ พระปางเปิดโลกโอ้ย